แอฟทักษอรกลั่นความในใจหลังเสียพ่อเป็นคนเดียวในโลกที่ลูกอุ่นใจ วันนี้ เจ็ด ตุลาคมพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ ณ วัดธาตุทอง บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีบุคคลจากหลายวงการเดินทางมาร่วมไว้อาลัย ส่งคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ล่าสุดนางเอกแอฟทักษอรได้โพสต์คลิป ช่วงชีวิตที่มีคุณพ่ออนุสรณ์อยู่ข้างกาย พร้อมข้อความในใจว่าการได้เกิดมาเป็นลูกพ่อคือสิ่งที่แอฟภูมิใจ การที่เป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณอนุสรณ์สถาปนิกสุดเท่ผู้เป็นที่รักของลูกค้ามากมาย แอฟลูกอาจารย์อนุสรณ์อาจารย์ที่เคารพของลูกศิษย์และสุดท้ายในฐานะแอฟลูกพ่อสอน คุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด เราสนิทกันมาก มากที่สุดเท่าที่พ่อกับลูกสาวจะสนิทกันได้ พ่อเป็นที่พึ่งทั้งทางกาย และใจให้ลูกเสมอ พ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟอุ่นใจได้ว่าติดต่อได้ตลอดเวลา เพราะสำหรับพ่อลูกสำคัญกว่าสิ่งใดเสมอ แอฟจะจดจำทุกคำสอน ทุกหนังสือที่พ่อให้อ่าน โดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบ ตอนเด็กๆพ่ออ่านให้แอฟฟัง พอโตขึ้นแอฟก็กลับมาอ่าน ให้พ่อฟังตอนที่พ่อป่วย แต่พ่อยังยิ้มทุกครั้งที่ลูกอ่านให้ฟังอย่างตั้งใจ หนังสือสามเล่มโปรด ที่พ่อเคี่ยวเข็นให้ลูกอ่านตั้งแต่เล็กจนโต คือโจนาธาน ลิฟวิงตัน นางนวล โลกของโซฟี และสุดท้ายเจ้าชายน้อย The Little Prince ซึ่งแอฟขอยกประโยคหนึ่งที่เรารักนั่นก็คือ เราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจ สิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นได้ด้วยดวงตา แอฟจะไม่ลืมความรัก ความผูกพัน กอด หอม และช่วงเวลาแห่งความสุขของเรา แอฟขอกราบพ่อด้วยหัวใจ พ่อจะอยู่ในใจของลูกตลอดไป